คลิปนี้นะครับจะมารีวิวน้ำหอมแบรนด์ณา 3 กลิ่นที่อยู่ในมือนนท์ตอนนี้ แบรนด์ณานะครับเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่สามารถเอาคุณภาพกลิ่นของเขาอะไปตีกับเคาน์เตอร์แบรนด์แบบหลักพันหลักหมื่นได้เลย จะบอกว่าทีแรกนะครับแบรนด์นี้นนท์กะซื้อมาลองเล่นๆแค่ขวดเดียว แต่ว่าตอนนี้นะครับงอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่3ขวดในมือนนท์ที่เห็นนี่เลย คือนนท์อึ้งกับคุณภาพกลิ่นของแบรนด์นี้มาก คือหายากมากนะทุกคนแบรนด์น้ำหอมไทยที่ทำคุณภาพกลิ่นออกมาแบบหลักพันหลักหมื่น แต่เขาขายราคาแค่หลักร้อย มาเริ่มที่ตัวต้นเหตุก่อนเลยนะครับทุกคนนี่เลยจ้ะณาออเรียมณาออเรียมนะครับเป็นน้ำหอมผู้ชายที่มีเสน่ห์สุดๆ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ากลิ่นนี้ฉีดหนักไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเขาทำกลิ่นมาแน่นมาก สเปรย์เดียวก็พออะโอ้โหกลิ่นนะโคตรหล่อโคตรมีเสน่ห์ กลิ่นเปิดมานะครับจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กับลาเวนเดอร์ให้ feel แบบสะอาดแล้วก็สดชื่น แต่พออยู่ไปสักพักแล้วเนี่ยมันจะมีความหวานละมุนความอบอุ่นของวานิลาแล้วก็น้ำผึ้งมีความหอมหวานละมุนอบอุ่นดูแพงแบบไม่ต้องพยายาม และกลิ่นนี้แหละทุกคนที่ทำให้นนท์อึ้งกับคุณภาพของกลิ่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ และกลิ่นที่ 2 ที่นนท์ซื้อมานะครับก็มีที่มาเหมือนกัน คือตอนที่นนท์ซื้อกลิ่นแรกมาใช่ปะนางอาจจะแถมขวดเล็กๆมาให้ 3 ขวด feel แบบป้ายยานิดนึงอะเอาไปเอาไปลองเอาไปลองอะไรอย่างงี้ แล้วกลิ่นเนี้ยคือตกนนท์ได้จริง ๆ คือลองใช้เองแล้วอะนางหอมมาก เอาไปให้น้องที่ออฟฟิศดมมาเขาก็ชอบเหมือนกัน กลิ่นนี้เลยนะครับทุกคนวานิลา VIP แค่เปิดฝาดมมาทุกคน คือนางหอมหวานละมุนแบบน่ากอดสุดๆอะนี่ขนาดยังไม่ได้ฉีดนะเนี่ย โอ้โห แล้วสเปรย์แม่งโคตรฟุ้งอะทุกคน ทุกคนดูสเปรย์ของเขานะ โอ้โห แม่งเอ้ย หอมมาก คือนนท์จะบอกว่านนท์ไม่เคยได้กลิ่นวานิลาแบบนี้จากแบรนด์ไหนมาก่อนเลย ทุกคนแบรนด์ณาเขาทำถึงจริง กลิ่นนางจะให้ feel แบบเราใช้ครีมราคาแพงๆ เอามาทาผิวแบบหลังอาบน้ำเสร็จ มันมีความหอมสะอาด มันมีความเนียน ความนุ่ม ความหรูแบบบอกไม่ถูกอะทุกคน คือนางจะให้ความหวาน ความนิ่ง ความ clean ความแพง ความหอมละมุน ความแบบไม่รู้ว่าที่สุดของวานิลาแล้วจริงๆอะที่นนท์เจอมา แล้วจะมีความเป็นแบบแป้งๆปลายๆกลิ่น ช่วยทำให้วานิลาของเขาเนี่ยดูหรูแล้วก็ดูแพงมากขึ้นวานิลา VIP ของแบรนด์ณาเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยต้องหามาลองให้ได้นะครับ หอมจึ้งหอมอึ้งจริง ๆ และกลิ่นสุดท้ายนะครับทุกคนอู่หลงตัวนี้เลยจ้ะคือซื้อมาใช้เอง 3 กลิ่นเนี่ยไม่ผิดหวังเลยจริงๆอื้อหือสเปรย์อ่ะทุกคนดูนะจ๊ะสเปรย์เขาโอ้โหแม่งเอ้ย เปิดมานะครับจะเป็นกลิ่นชาเขียวและเกรปฟรุตที่ให้ความรู้สึกสะอาดสงบแล้วก็สดชื่น ตัวเกรปฟรุตของเขาเนี่ยจะให้ความสดชื่นแบบเบาๆทำให้กลิ่นเนี่ยดูมีอะไร แล้วก็ตามมาด้วยมัสนะครับดูละมุนละมุนคือกลิ่นเนี่ยดูละมุนเข้ากันไปหมดเลย ให้ feel แบบว่าเราตื่นมาในเช้าที่สดใสไปสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าในสวนชา มีความสดชื่นมีความเย็นๆแบบตีพัดเข้าหน้ากลิ่นอูหลงของแบรนด์ณาเนี่ยคือ Quiet Luxury ของจริงเลยทุกคน ให้ความแบบเรียบๆแต่ว่าโคตรแพง และนี่แหละครับทุกคนคือเหตุผลที่ขวดเดียวเนี่ยงอกกลายเป็น 3 ได้ เพราะว่าทุกกลิ่นของแบรนด์ณาเนี่ยเขามี character ที่ชัดเจนหรูแล้วก็แตกต่าง ถ้าทุกคนกำลังตามหาน้ำหอมที่ใส่แล้วดูแพงแต่ราคาไม่แรงเนี่ยแบรนด์ณาเลยนะครับทุกคนคือคำตอบ